พื้นฐานการวิเคราะห์ทางเทคนิคแบบฉบับเข้าใจง่ายๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Max Trader ในซีรีส์สอนมือใหม่เทรด Forex วันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคแบบเข้าใจง่ายๆครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคหรือ Technical Analysis 2 อย่างหลักๆที่เพื่อนๆต้องรู้คือ 1. การอ่านกราฟแท่งเทียน 2 คือโครงสร้างตลาดหรือ Market Structure ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเข้ามาเทรดในตลาด Forex หรือตลาด CFD สิ่งที่จำเป็นต้องทำความเข้าใจคือ กราฟที่เราจะใช้เป็นหลักคือกราฟแท่งเทียนครับ เราจำเป็นต้องอ่านกราฟแท่งเทียนให้ได้ แล้วก็อ่านโครงสร้างของตลาดให้ออกครับ ในกราฟแท่งเทียนเนี่ยบอกอะไรเราบ้าง สีเขียวจะใช้แทนตลาดที่มีความต้องการซื้อมากกว่าความต้องการขายครับ ส่วนสีแดงแสดงว่าตอนนี้ตลาดกำลังต้องการขายมากกว่า ในกราฟหนึ่งแท่งจะประกอบไปด้วยราคาเปิด ราคาปิด ราคาสูงสุด และราคาต่ำสุด ในส่วนของแท่งเทียนสีเขียวครับ ราคาเปิดจะเปิดด้านล่างตรงนี้ ตรงที่เป็นเนื้อเทียนครับ แล้วราคาจะสวิงหรือว่าจะลงมาเลยก็ได้ แต่ราคาจะลงมาทำจุดต่ำสุดที่ด้านล่างทิ้งไว้เป็นไส้เทียนตรงนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นไปทำราคาสูงสุดครับ ก่อนที่จะย้อนกลับลงมาทำราคาปิด ส่วนที่เหนือราคาปิดขึ้นไป ก็จะเป็นไส้เทียนเหมือนกัน สีแดงก็เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าราคาเปิดจะอยู่ด้านบน กราฟจะวิ่งขึ้นไปทำราคาสูงสุด ลงมาทำราคาต่ำสุด แล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปปิดตรงนี้ครับ อย่างที่ 2 ที่กราฟแท่งเทียนบอกก็คือกรอบเวลาหรือ Timeframe ครับ ถ้าเราเลือก Timeframe เป็น 1 ชั่วโมง แท่งเทียน 1 แท่งจะมีระยะเวลาเท่ากับ 1 ชั่วโมงพอดีครับ ถ้าเราเลือกเป็น 1 วัน 1 แท่งก็ 1 วันพอดี นอกจากกราฟจะมีราคาเปิดปิดราคาต่ำสุดสูงสุดแล้ว ใน 1 แท่งนี้จะมีแท่งเทียนเล็กๆ อยู่ด้านในครับ ถ้าเป็น 1 ชั่วโมง แล้วเราย่อยเป็น 15 นาที ก็จะมีแท่งเทียนอยู่ 4 แท่งครับ แต่ถ้าเราย่อยเป็น 1 ชั่วโมง ถ้าเราย่อยเป็น 1 นาที ใน 1 ชั่วโมงก็จะมี 60 แท่งครับ ในรูปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าถ้าเราย่อยเข้าไปดูด้านในว่า Timeframe เล็กเป็นยังไง กราฟก็จะแสดงประมาณนี้ครับ จะมีราคาเปิดที่แท่งแรกของ M15 ตรงกันกับราคาเปิดที่แท่งของ 1 ชั่วโมงครับ แล้วก็มีไส้เทียนต่ำสุด ราคาสูงสุด และราคาปิดที่ตรงกัน แต่ว่าข้างในนี้หน้าตาก็จะไม่ค่อยเหมือนกันครับ ในแต่ละชั่วโมง กราฟก็จะวิ่งแตกต่างกันไป แล้วแท่งเทียนแต่ละแบบบอกอะไรบ้าง ถ้าเป็นแท่งเล็กๆที่มีไส้ไม่ ถ้าเป็นแท่งเล็กๆที่มีไส้ไม่ยาวครับ เป็นแท่งโดจิแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีแดง ปกติแล้วแรงซื้อและแรงขายจะมีปริมาณใกล้ๆเคียงกันครับ ส่วนถ้าเป็นแท่งใหญ่ๆ มีไส้หรือไม่มีไส้ก็ได้ เป็นสีเขียวแบบเนี้ย มันจะมีความหมายว่า ผู้ซื้อในตลาดมีปริมาณมากกว่า แล้วก็จะผลักดันราคาขึ้นไป แท่งสีแดงก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นผู้ขายมีแรงมากกว่า ส่วนถ้าเป็นแท่งที่เรียกว่าแท่ง rejection ก็ได้ครับ ที่มีทิ้งไส้ยาวๆแล้วปิดแบบนี้หมายถึงว่าราคาเปิดตรงนี้ ราคาวิ่งขึ้นไปจนถึงจุดจุดหนึ่ง ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ในตลาดเริ่มมีผู้ขายเข้า แล้วก็ขายทิ้งทำกำไรลงมา จนมาปิดตรงนี้ครับ ส่วนสีแดงก็เหมือนกันแต่ว่าราคาเปิดราคาปิดจะสลับกัน ส่วนเป็นไส้ยาวด้านล่างแบบนี้ก็เหมือนกันครับ แต่จะหมายความว่าช่วงที่เปิดแท่งมีแรงขายลงไป ขายลงไปค่อนข้างเยอะ แล้วไปถึงจุดจุดหนึ่งมีแรงซื้อกลับขึ้นไปไปปิดด้านบน แล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่าแท่งเทียนมีหน้าตาแบบนี้ หมายความว่ายังไง แล้วกราฟแท่งเทียนเกิดขึ้นได้ยังไง มีอะไรซ่อนอยู่ในกราฟแท่งเทียนบ้าง ผมจะยกตัวอย่างเป็น USD US ดอลลาร์ต่อไทยบาทนะครับ การจะเกิดแท่งแท่งหนึ่งได้ หมายความว่าถ้าเป็นแท่ง bullish แบบนี้ในตลาดมี buyer มากกว่า seller หมายถึงว่าตอนนี้ตลาดมีแรงซื้อมากกว่าแรงขาย ราคาอาจจะเริ่มต้นที่ 32 บาท แล้วมี seller ขายลงมาจนราคามาถึงไส้เทียนตรงนี้ 31 บาท หลังจากนั้นฝั่ง buyer เริ่มมีแรงเข้า แล้วก็ผลักดันราคาขึ้นไป ซื้อทุกราคาจนราคาไปถึงราคาด้านบนสุด แล้วก็กลับมาปิด หมายความว่าตอนนี้ถ้า seller มีการ pending order ไว้ว่าฉันจะขายเงินบาทเนี่ยที่ 32 33 34 และ 35 บาท แต่ buyer ที่มีแรงมากกว่า จะซื้อทุกราคาจนผลักให้ราคาดันขึ้นไปแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ price action กลับตัวครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าแท่งเทียนหนึ่งแท่งเกิดขึ้นได้ยังไง สิ่งที่ผมอยากให้ทำคือเราสามารถทำความเข้าใจได้เลยว่า ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าแท่งนี้มีแรงขายลงมา ส่วนหนึ่ง พอปิดแท่งแล้วด้วยเหตุผลบางอย่าง มี buyer เข้าในตลาดแล้วก็ผลักดันราคาขึ้นไปจนราคาสูงขึ้น จนปิดเหนือทั้งไส้เทียนและก็เนื้อเทียนตรงนี้ แสดงว่าหลังจากเนี้ยกราฟมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ แต่จะขึ้นต่อหรือไม่ขึ้นต่อขึ้นอยู่กับ price action ตรงนี้เกิดที่ตรงไหน เดี๋ยวตรงนี้เราจะนำเอาไปประยุกต์ใช้ในส่วนที่เรา เดี๋ยวตรงนี้เราจะนำเอาไปประยุกต์ใช้ตอนที่เราวิเคราะห์โครงสร้างตลาดครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ มีแรงขายลงมาแล้วก็ปิดขึ้นไป หลังจากนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปขึ้นกัน แต่ถ้าอย่างยกตัวอย่างเช่นเป็นแท่งนี้ครับ หมายถึงว่าตอนที่เปิดแท่งนี้ราคามีแรงขายลงมาเนี่ยค่อนข้างสูง พอถึงจุดจุดหนึ่ง buyer เข้าแล้วก็ผลักดันราคาขึ้นไป แต่ว่ายังไม่สามารถ ปิดเหนือราคาเปิดตรงนี้ได้ นั่นหมายความว่าตอนนี้อาจจะยังลังเลได้ว่า seller ยังมีแรงมากกว่าหรือเปล่า เราอาจจะจำเป็นต้องรอให้มีแท่งเทียน confirm อีกหนึ่งแท่งครับ ถ้าเราไป search หาข้อมูลมันจะมี price action ที่มีชื่อแบบนี้ครับ bullish engulfing hammer bearish engulfing shooting star อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจ concept มันว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง เวลาเราดูกราฟจริง เราจะสามารถเข้าใจได้เลยครับว่าตอนนี้ตลาดกำลังทำอะไรอยู่ และมีโอกาสที่จะเป็นแบบไหนต่อไปได้บ้าง ถ้าเรามาดูตัวอย่างในกราฟจริง เราจะเห็นได้ว่ายกตัวอย่างเช่น ตรงนี้ครับชุดนี้ เช้าวันที่ 11 กราฟมีแรงซื้อแต่ค่อนข้างน้อยครับ เทขายลงมาหลายชั่วโมงเหมือนกันจนถึงช่วงบ่าย ช่วงบ่ายตรงนี้จะเป็นตลาดลอนดอนเข้า จนถึง 17 นาฬิกาครับกราฟมีแรงซื้อขึ้นไป 2 แท่งนี้จะถูกเรียกว่า bullish engulfing ครับ หมายถึงว่าแท่งสุดท้าย สามารถปิดจนคลุมทั้งไส้เทียนได้ของแท่งก่อนหน้า แปลว่าหลังจากนี้กราฟมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ แต่ว่าเป็นโอกาสนะครับ บางครั้งมันก็ไม่ขึ้น มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เราวิเคราะห์กราฟว่ากราฟลงมาเป็นชุดพักตัวไหม กราฟจะวิ่งต่อแบบไหน หรือว่าเป็นชุดนี้ครับ หลังจากที่กราฟวิ่งขึ้นมา จนถึงจุดจุดหนึ่ง แรงซื้อเริ่มเบาลง เราจะเห็นได้จากกราฟแท่งเทียนเลยครับ ตรงนี้แท่งค่อนข้างยาว แล้วมันเริ่มเล็กลง มีแท่งสีแดงมาแทรก เริ่มเล็กลงเล็กลง จนถึงโซนเนี้ย จะถูกเรียกว่าโซน consolidation กราฟจะเริ่มสวิงในกรอบไปเรื่อยๆ จน seller เข้าครับ ก็จะผลักดันราคาลงมาเป็นแท่งนี้ แท่งที่ค่อนข้างจะยาวกว่าแท่งก่อนหน้า แบบนี้ครับ แสดงว่าหลังจากแท่งนี้ไป กราฟก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้เช่นกัน แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดแบบนี้ทุกครั้งนะครับ บางครั้งถ้าเราไม่วิเคราะห์กราฟก่อนหน้า มันเป็นเทรนขึ้นมา ตรงนี้อาจจะเป็นชุดพักตัวชุดสุดท้ายแล้วกราฟเด้งขึ้นแบบนี้ก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ครับ กราฟขึ้น พักตัวแล้วก็ขึ้น เบรกทะลุชุดนี้ขึ้นไป แล้วกราฟเกิด price action ที่เป็นขาลง ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ หรือตรงนี้ แต่ตอนนี้เทรนมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ เราจำเป็นต้องระวังแบบนี้ครับ ถ้าเราจะวิเคราะห์และใช้ price action มันจำเป็นต้องอยู่ในเทรนแล้วก็อยู่ในโซนที่เราสนใจ เดี๋ยวผมจะอธิบายในการวิเคราะห์โครงสร้างตลาดอีกครั้งหนึ่งครับ ผมอยากให้สังเกตตรงนี้ครับ กราฟชอบทำแบบนี้คือหลังจากที่กราฟวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วกราฟเริ่มพักตัว แบบนี้ ถ้าเราเลือกที่จะมอง price action แต่เราเลือกขา sell คือแท่งนี้ แท่งสีแดงแท่งนี้ มีโอกาสที่ตรงเนี้ยจะเป็นแค่การวิ่งกลับลงมา test แล้วค่อยขึ้นต่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะนำ price action ไปปรับใช้ เราจำเป็นต้องเรียนเรื่องโครงสร้างตลาดก่อน ว่าตอนนี้เป็นเทรนอะไร เรากำลังอยู่เฟสไหนของตลาด ตลาดจะทำอะไรต่อไป เราจะได้วางแผนให้ถูก แล้วก็ใช้ price action ให้มีประสิทธิภาพที่สุดครับ ในส่วนของกราฟแท่งเทียนก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการวิเคราะห์โครงสร้างตลาดแล้วก็การนำกราฟแท่งเทียนไปปรับใช้ เดี๋ยวผมจะต่อเป็น EP ถัดไปนะครับ จะได้คลิปไม่ยาวเกินไป ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ